สวัสดีครับ พวกเราสามเณร ไอดอลจากศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดนครนายก
ผมสามเณรพีครับ
ผมสามเณรโอครับ
สามเณรทิวครับ
สามเณรโอมทำไมถึงอยากบวชเรียนที่วัดพระธรรมกายต่อครับ
อยากเป็นพระมหาครับ เป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆทั่วโลกครับ
มีใครเป็นไอดอลครับ
พระมหาชิตสนุพงศ์ครับ
ถ้าบวชที่วัดพระธรรมกายต่อแล้วมีเป้าหมายถึงขั้นไหนครับ
ปทเจ็ดครับ
อยากจะฝอยากจะฝากบอกอะไรกับรุ่นถัดไปเปล่าครับ
ก็นะครับ ก็อยู่ให้สนุกนะครับ ก็ที่นี่ไม่ เอ๊ะที่นี่ใจดีนะครับ ไม่ไม่บังคับไม่กดขี่อะไรนะครับ ก็มาบวชกันเยอะๆนะครับ
สุดท้าย
สุดท้ายนี้ขอเชิญชวนน้องๆมาบวชเป็นสามเณรกันเยอะๆนะครับ
เราคือผู้มีบุญผู้ได้โอกาส เป็นบัณฑิต นักปราชญ์ตั้งแต่เยาว์วัย
บวชเป็นสามเณร ศึกษาธรรมวินัย
ยึดมั่นพระรัตนตรัย ไปสู่ทางนิพพาน